คนหลายแฮงบ่ครับ
จ้ะหลาย อยู่ในวัดนะ
โอ้อยู่ในวัดครับ
จ้ะ ปรากฏ ในความฝันแม่ คือจั่งคนหลายหลาย จักแม่นเขาเฮ็ดหยังกัน ก็เลยรู้เมื่อขึ้น
โอ้ครับ
จ้ะรู้เมื่อขึ้นผู้ดีมาเบิ่ง นาฬิกาไปเสียบเบิ่ง ตี 4
ตี 4ครับ
43 นาที
ตี 4 43 นาที
จ้ะ
ครับ
จั่งว่าฝันเห็นพระนี่แต่เก่ามันเคยเป็น7887ของแม่
โอ้7887ครับ
กับเด็กวัดนะ
ครับเลขวัดตัวใดครับ
มัน200ค่ะ
บ้านเลขที่บ่ครับ
จ้ะเลขที่วัด 200เดี๋ยวแต่เราสิตัดเอา
โอ้บ้านเลขที่ 7887บ้านเลขที่200
จ้ะ
ครับ จั่งใดอีกครับบัดนี้
อายุเพิ่นเด้
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเพิ่น ปีกายเพิ่น50ปีนี้สิบ่51บ่
โอ้51ปี
จ้ะ
ครับ
51ปี
เพิ่นได้บอกเลขบ่ครับส่วนตัวพระนะครับ
ส่วนตัวค่ะ บ่ค่ะแต่ว่าคันฝันเห็นนี่ มันส่วนมากนี่ของแม่นี่มันสิมักออกอายุเพิ่นนั่นนะ
โอ้อายุ
กับเลขที่วัดจั่งซี้ล่ะ
กับเลขที่วัดกับอายุมักจะออกเนาะ
จ้ะ
ครับ7887นี่มาแต่ไสครับเลขตำราบ่ครับ
7887นี่บ่
ครับ
มันเคยเป็นแม่ฝันเห็นพระเคยเป็น
โอ้มันเคยเป็น อืม